ครับผมมาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสอง นะครับ สำหรับเมื่อวานฮานอยปกติมาตัวรอง สาม นะครับ เจาะไม่มา ก็ต้องขออภัยสำหรับขาเจาะนะครับ มี หนึ่งหก มา หนึ่งเก้า กระดกอีกนะครับ ก็ลุ้นกันต่อวันนี้ครับ ถูกใจอันไหนเล่นครับ ไม่ถูกใจผ่านครับ และถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณาครับ รบกวนอย่ากดข้ามนะครับ ดูโฆษณาให้ผมด้วยเนาะ เมื่อวานออก ศูนย์เก้าหนึ่งสามสี่ ครับ เปิดเรียง ไอ้ปิดเรียง สิบ แต้ม พี่น้องบนล่าง ไอ้พี่น้อง ระวังเบิ้ลให้ดีนะครับ นะ ระวังเบิ้ลให้ดี ท่านใดชอบแล้วไม่อยากพลาดกดติดตามไว้นะครับ และถ้ามีโฆษณาครับ รบกวนดูให้ผมด้วยเนาะวันนี้เด่นสุดที่จับได้คือ เจ็ด ครับ เด่นสุด เจ็ด รอง ศูนย์ ครับ ชอบ เจ็ด เล่น เจ็ด ชอบ ศูนย์ เล่น ศูนย์ นะครับ ส่วนตัวผมชอบ เจ็ด มากกว่า ศูนย์ นิดนึงครับ แต่ท่านอาจจะชอบ ศูนย์ มากกว่า เจ็ด ก็ได้นะครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดสามเจ็ดเก้าเจ็ด ครับ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า สามตัวครับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดเจ็ด ศูนย์สามเจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์สามสาม ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์สี่สี่ ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าเก้า นะครับ ก็สำหรับฮานอยปกติได้ประมาณนี้นะครับ